ใครโลภมากเท่าไหร่นั่นแหละกองทุกข์อย่างมีมากจมมากทีเดียวคนนั้น เราอยากเข้าใจว่าความโลภจะพาคนเป็นเศรษฐีเสวยบรมสุขแข่งเทวเทวดาอินทร์พรหมแข่งพระพุทธเจ้าบนนิพพานนะ อย่าเอามาคุยอย่ามาอวดนะเรื่องของกิเลส มันพาสัตว์โลกให้ล่มจมมามากต่อมากไม่ได้พาสัตว์โลกให้มีความเจริญรุ่งเรืองไปที่ไหนนะขอให้พี่น้องชาวพุทธเรารู้เนื้อรู้ตัวไว้บ้าง นะอย่าโลภมากจนเกินไปอืมราคะตัณหาก็เหมือนกันนี่ละตัวพาให้โลภมากคือราคะตัณหามันหนุนมันดันออกได้เท่าไหร่ไม่พอได้เท่าไหร่ไม่พอตัวราคะตัณหานี่เป็นตัวสำคัญมากที่สุดทีเดียวหนักมากที่สุดในบรรดากิเลสที่ครองโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรเกินราคะตัณหาตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่ง อืมแล้วก็หนุนให้ความโลภนี้เกิดขึ้นเกิดขึ้นเมื่อไม่ได้แล้วความโกรธความเครียดแค้นตามตามกันมาความยิบหาไปพวงเพราะการฆ่าฟันแทงเป็นไปด้วยกัน เนี่ยเพราะอำนาจแห่งราคะตัณหาเนี่ยมันตัวสำคัญมากนะขอให้พี่น้องทั้งหลายจำเอา